สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู บ้านพร้อมที่ดินนะฮะอยู่ที่บ้านสันโค้งใหม่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ด้านหน้าแปลงก็จะติดถนนนะฮะสาธารณประโยชน์หันหน้าไปทางทิศใต้นะลูกค้า หน้าแปลงนะฮะมีความกว้างอยู่ที่20 เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายนะฮะก็จะลึกประมาณ40 เมตรนะฮะแล้วความลึกด้านขวาก็จะลึกประมาณ47 เมตรนะฮะ ความกว้างด้านหลังอยู่ที่35 เมตรนะฮะลูกค้าเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะฮะพื้นที่อยู่ที่2งานนะฮะ85 ตารางวานะฮะบ้านเลขที่100นะฮะ100หมู่17นะฮะ100หมู่17เป็นบ้านโบราณนะลูกค้านะบ้านค่อนข้างจะ อายุประมาณ30 ปีแล้วฮะลูกค้าเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนนะฮะ ตัวบ้านก็จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะฮะหลังใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ขายที่ดินนะแถมตัวบ้านไปเลยนะฮะ บ้านหลังนี้มีกี่ห้องครับ กี่ห้องนอน
ข้างบนมันห้องใหญ่นะห้องใหญ่มีสองห้อง
เฮาเปิดไปดูถ่ายในตัวบ้านสักหน่อยนะครับเนาะ
ครับครับครับได้ได้ได้
ตอนนี้เฮายังอยู่อาศัยอยู่ตลอดนะครับเนาะ
ครับยังอยู่ตลอดเลย
ยังอยู่ตลอดเนาะ
ยังอยู่ตลอด
อยู่สองคนก็ว่าอยู่คนเดียวครับ
อยู่สองคน ตายาย
อยู่สองคนตายายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันนะฮะลูกค้า
ครับครับ
ลุงเปิดประตูให้ผมเลยครับ
ครับได้เลย โล
ก็เป็นบ้านโบราณนะลูกค้านะไม้ก็
ไม้ไม้ไม้
เป็นบ้านไม้นะฮะบ้านไม้ครึ่งปูน นะฮะอยู่สองคนตายายนะฮะ
มีห้องครัว มีห้องน้ำอยู่ข้างบน อย่างว่ามันก็
ต้องรื้อเนาะรื้อทำใหม่เนาะคนมาใหม่นี่
รก เปล่า สุดแล้วแต่เขาจะรื้อไม่รื้อก็สุดแล้วแต่เราขายแล้วก็เนาะ แล้วไป เพราะเสามันมีเป็น10กว่าต้นอะ
เป็นเสาไม้นะฮะ
เสาไม้ เขาเรียกเสาโนเนาะ
ครับผม
เสาไม้ เสาสี่เหลี่ยม
ก็ 2 งานนะฮะ2 งานกว่าลูกค้านะพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะตัวบ้านนะฮะ
เปล่ามันทำ
ก็คงจะต้องรื้อนะฮะ
สวนทำอะไรได้หมด
รื้อทำใหม่นะฮะคงไม่ถูกใจใครนะฮะ บ้านโบราณอยู่สองคนตายายนะฮะ ก็แกติดแบงค์อยู่ประมาณ5-6 แสนบาทนะลูกค้านะ ถ้าจะซื้อแปลงนี้ก็ต้องไปปลดหนี้เดิมนะฮะ พื้นที่ก็จะ ค่อนข้างรกหน่อยนะ ต้นไม้นะฮะขึ้น
ต้นไม้ตรงนี้
ทั่วบ้านนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังบ้านนะฮะ แกน่าจะเลี้ยงไก่ไว้
มีจิต นี่ใครไม่
ด้านหลังบ้านก็จะเป็น ต้นไม้นะขึ้นเยอะแยะเลยนะฮะ ทั้งไม้ผลแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผลเนาะ
เป็นส้มโอมากส่วนมาก
ส่วนมากเป็นส้มโอ
เป็นส้มโอกับ
ขิงข่าตะไคร้นี่มีให้หมดเนาะ
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่
ครับ
ลิ้นจี่มีสองต้นเอาไว้กินเฉยๆ
ด้านขวานะฮะด้านขวาแปลงก็จะมีรั้วถาวรให้หนึ่งด้านนะฮะ
เขาทำรั้วนั่นเขาเป็นรั้วสูง2 เมตรกว่า
ด้านหลังก็จะเป็นรั้วตะแกรงเหล็กนะฮะรั้วตะแกรงเหล็กจากเพื่อนบ้านนะฮะ
สูง ตะแกรงเหล็ก เพ ราะบ้านเขามาปลูกใหม่
รั้วสี่ด้านเหมือนกันนะลูกค้านะแต่ไม่ใช่รั้วถาวรนะบางจุดก็จะเป็นรั้วไม้นะฮะรั้วโบราณนะฮะล้อมกันอยู่
รั้วไอ้
แบ่งเขตแนวชัดเจนนะฮะแบ่งเขตแนวชัดเจน แล้วก็ด้านหน้าติดถนนนะฮะติดถนนสาธารณประโยชน์นะฮะ
ถนนคอนกรีต
น้ำประปาไฟฟ้านะฮะมีครบนะฮะ เข้ามาจากถนนหลักเชียงรายเทิงก็ประมาณ 500-600 เมตรนะฮะ
อยู่เขตเทศบาล
เป็นเขตเทศบาลห้วยสักนะลูกค้านะ บ้านสันโค้งใหม่นะฮะตำบลห้วยสักนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายไป เซ็นทรัลเชียงรายก็12 กิโลเมตรนะลูกค้า12 กิโลเมตรเพื่อนบ้านก็จะมีล้อมรอบเลยนะฮะ ทิศนี้ก็จะเป็นวิวดอยปุยนะลูกค้านะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 093-292-7167 นะหรือว่าทักไลน์wasan.thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ